สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2565 กันนั่นเองนะผมวันนี้ <laughs> มาสายจริงๆนะผมเพิ่งตื่น <laughs> ก็เมื่อคืนหา short หา long เล่นอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับผมนะก็หาสัญญาณไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งโอเค พอใจแล้วง่วงนอนเดี๋ยวดีกว่านะครับผมก็เป็นการเล่นสั้นของผมนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ฟิตช่วงนี้ฟิต <laughs> ก็เลยแบบ หาสัญญาณเล่นนะครับผมโอเคก็เป็นสัญญาณ future ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครเปิด position ไม่เป็นเดี๋ยวค่อยสอนแล้วกันนะโอเค ก็อย่างเมื่อคืนนะครับผมเมื่อวานนะก็เป็นการที่ว่ามันร่วงลงมานะผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าเก็บคองอเขาเจอกัน 21,000 นะครับผมแล้วมันก็มาจริงด้วยนะครับผมก็มันไม่ลงถึงประมาณ 19,500 นะครับผมมันก็ลงมาประมาณ 20,000 ต้นๆนะ 20,500 ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เป็นการร่วงของราคานะครับผมอันนี้ปี๊ดลงมาเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็ถามว่าอยู่ในเส้นไหมไม่อยู่แล้วนะครับผมไม่อยู่แล้วแต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่า มันมีความเป็นหมีหรือว่าลงจบแล้วนะครับผม 19,900 กว่าๆเนี่ย เราจะสามารถเห็นได้อีกหนึ่งรอบนะครับผมตอนนี้นะครับผมในวันนี้ เอาแน่นอนว่าถ้าเราดู RSI นะครับผมเราจะเห็นได้ว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะ oversold อยู่พอสมควรนะผมสำหรับเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยช่วงเนี้ยเส้นนี้นะครับผมมันก็เลยแบบวันนี้มันจะต้องตีกลับขึ้นมานะครับผมซึ่งการตีกลับขึ้นมาเนี่ยมันเป็นได้ทั้ง sideway ออกข้างแล้วก็ขึ้นชนประมาณช่วง 235 แล้วก็ร่วงลงต่อนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ากรณีเนี้ยถ้ามันยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหม คือ มันมีคนดักรับไว้ตรงนี้นะผมก็ เอาเป็นว่าใครที่เล่นสาย short นะผมอุ๊ยมาถึงปุ๊บอุ๊ยกด short กด short เลยทีเดียวโอ้โห เด้งเส้นดีดหน้าแหกเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่เป็นการ oversold พอ oversold เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเด้งกลับขึ้นไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยมันจะเลือกทางอีกหนึ่งรอบนะผมว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นนะครับผมแต่แนวต้านที่สำคัญเนี่ยณเวลานี้นะครับผมก็คือเส้นเหลืองคือช่วงประมาณ2 235นะ235เนี่ยก็รอตีดักหัวไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า take profit ได้ตรงนี้ก็ take profit ไปก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็รอจังหวะตลาดกลับตัวก่อนนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์นั่นเองนะครับผมมาดู time frame week กันนะครับผมก็ยังไม่ได้ดู time frame week มันกันมา2สัปดาห์แล้วนะผมก็ปรากฏว่าเป็น2เส้นที่แดงเถือกเลยทีเดียวนะแต่ สังเกตนะครับผม ตอนนี้ ทั้ง time frame day และก็ time frame week เนี่ยมันทำการ oversold เรียบร้อยแล้วนะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ยผมอาจจะมีการชนเส้นแล้วเด้งขึ้นต่อนะครับผมก็คือมันเป็นการที่เรียกว่าเดี๋ยวมันจะกลับตัวขึ้นไปนะครับผมในระยะกลางๆนะครับผมก็คือใน time frame week เนี่ยมันจะต้องเด้งกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับผมเพราะว่าใน time frame week เนี่ยมัน oversold แล้วถูกไหม ถ้ามันมีการขายเยอะเกินเกิดขึ้นนะครับผมคนเนี่ยก็จะเริ่มแห่กันซื้อนั่นเองนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์โลกนะครับผมว่ามันจะเอาไงต่อไปนะผมซึ่งในวันนี้เป็นวันอังคารใช่ป่ะในวันพุธนะผมก็จะมีเรื่องของการประกาศนู่นนี่นั่นของเฟดนั่นเองนะครับผมเนี่ยน่าจะออกมาพูดธรรมดานะครับผมก็ดู ถ้าดูตรงทองคำเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ย มันจะมีข่าวอยู่เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้นะวันที่16อู้เพียบเลยนะผมอีเวนต์เพียบก็จะมีการแบบผันผวนสูงอยู่พอสมควรนะครับผม ประมาณนั้นแล้วถามว่า วางแผนยังไงต่อไปเหรอครับผมก็ถ้าคน รับไว้ช่วงประมาณ2021เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปนะผมก็รออีกทีหนึ่งนะผมก็จะประมาณช่วง 18,000 19,000ช่วงนี้นะผมก็ เป็นอีกไม้หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ารับช่วง21เรียบร้อยใช่ป่ะก็ลงมา 6% เอ๊ะถ้าเกิดว่ารับ21แล้ว งั้นอีก 25% ละกันนะผมอีก 25% ก็จะประมาณ 15,000 15,500 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคป่ะ ซึ่งตรงนี้นะผมก็ จะบอกว่า มันก็ลึกไหมลึกลึกลึกอยู่นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเอากรณีผมเลยนะผมถ้าเกิดว่าผมมองแล้วเนี่ยหมื่นประมาณ 15,000เนี่ยมันจะประมาณช่วงประมาณ พฤศจิกาเลยเหรอวะถ้ามันไหลประมาณแบบหลายเดือนนะครับผมก็ประมาณพฤศจิกานี่แหละ 15,000น่าจะเจอกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยังไหลอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันไหลแบบ กระชากเลยนะผมประมาณ 12,000 10,000น่าจะ เป็นเส้นที่สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นสุดท้ายตรงนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าอันเนี้ยต้อง ขายบ้านซื้อแล้วแหละนะครับผม <laughs> เนี่ยอูมันไกลมากเลยนะผมแต่ว่าทีเนี้ยเส้นเทนเนี่ยมันยังอยู่ใช่ป่ะเส้นเทนยังอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามาชนเส้นตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นเส้นสุดท้ายนะครับผมเป็นฟางเส้นสุดท้ายเป็นเชือกเส้นสุดท้ายเป็นทุกๆอย่างที่เส้นสุดท้ายเลยนะครับผมว่ามันจะกลับตัวหรือเปล่าเนี่ยทดสอบตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดู dominance ของเจ้าตัว stablecoin กันนะครับผมก็มีการที่เรียกว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันถ้า time frame day เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับผมมันก็กลับมาเป็นสีแดงนะแสดงว่ามันมีการ rejection จากด้านบนนะครับผมก็คือมีการตบหัวลงมาจากประมาณ8กว่าๆใช่ไหม โอ้โหคือแบบเฮ้ยอันนี้อภินิหารแล้วนะครับผม 8.5 ประมาณ 8.5 เนี่ยก็มีการล่วงลงมาเกิดขึ้นอันเนี้ยส่งสัญญาณดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าอีก 2-3 วันเนี่ยมันจะลงมาที่เส้นประมาณ 6.76 หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันลงมาเส้น 6.76 เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะดีนะครับผมก็มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันจะทำไอ้นี่ด้วยนี่เลยนะครับผม bearish divergence นั่นเองนี่ bearish divergence ยังไงนะครับผมก็ตรงนี้ลงมาตรงนี้นี่เห็นป่ะคือถ้าเกิดว่ามันหยุดอยู่แค่นี้นะผมอันเนี้ยมัน higher high ก็จริงนะผมแต่เนี่ย higher low น่าสวยป่ะสวยนะครับผมมันอาจจะมีการ sideway แล้วก็ลงลงไปก่อนก็ได้นะครับผมก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับผมก็ทำให้คริปโตของเราเนี่ยเจริญงอกงามนะครับผมในช่วงนี้เนาะโอเคเรามาดู DXY กันบ้างนะครับผม DXY นี่ก็คือเป็น dollar index นะครับผมซึ่งมันเป็นความแข็งค่านั่นเองซึ่งณเวลานี้นะผมมันอยู่ที่105 105นี่คืออะไรคือจุดฟิโบนัชชีที่ผมวัดไว้นะผมก็ประมาณว่าถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นเนี้ย <laughs> มันก็เริ่มแบบ เงินออกจากตลาดเยอะขึ้นนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เกินเส้นนี้ใช่ไหมเนี่ย แนวโน้มของการที่ว่ามันไม่เกินเส้นเนี้ยมันมีสูงมากเลยนั่นเองนะผมเพราะว่าไอ้เจ้าตรงนี้กับตรงนี้มันมี divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับผม divergence แบบกลับหัวใช่ไหมก็คือ bearish divergence นั่นเองนะครับผมและประกอบกับว่าพอมันขึ้นมาตรงนี้ เส้นตรงนี้นะครับผม มันก็จะห่างเกินไปนะผมมันจะต้องมากดหัวตรงนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าชนเส้นแล้วกดหัวตรงนี้นะผมมันก็จะประมาณตัดกันตรงช่วงประมาณสัก วันที่22 23นะครับผมแล้วก็มีการล่วงลงมาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมนะก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยถูกกลับเข้าไปในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับผมก็รอให้มันเป็นท่านี้ละกันเนาะลงมาตรงนี้เลยเรามาอัปเดตเจ้าตัว etherium กันนะครับผมซึ่ง etherium เนี่ยอย่างที่ผมบอกคาดคะเนไว้นะผมก็ประมาณช่วง 1,000 เนี่ยน่าจะมีให้เห็นกันมาบ้างแล้วนะผมก็คือเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยก็คือช่วง 1,000 เจอกันเรียบร้อยนะครับผมนี่ไงเห็นป่ะแต่ว่ามันเป็นช่วงประมาณ 1,000 ประมาณ 92 1,000 1,000 นิดๆอ่ะ อันนี้มันเป็น swing low เท่าไหร่เอ่ย swing low อยู่ที่ประมาณ 1074 นะครับผม 1074 นี่ 1074 เห็นไหมคือมันมาถึงแล้วนะผมถ้าเกิดว่ามองไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มันรับไม่อยู่นะครับผมเนี่ยแต่ผมมองว่ายังไงก็รับไม่อยู่นะครับผมเพราะว่ามันยังเป็น convergence อยู่ เราลงมาเป็นแบบ convergence นะผมแต่ยังไงก็ตามนะผมถ้าเกิดว่ามันมีกรณีที่เรียกว่า oversold เกิดขึ้นยังไงนะผมมันก็ต้องเด้งกลับคืนไปนะผมก็ช่วงประมาณที่มันจะเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณสัก1455ถึง1780นะครับผมเนี่ยขึ้นมา test เนี่ยตรงเนี้ย ต้อง test ได้ test แน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ETH เอาเป็นว่ากาล่านะครับผมจะจบ 5 หรือยังนะครับผมเรายังไม่รู้ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับผมซึ่งการจบ 5 ของเจ้าตัวกาล่านะครับผมคือตอนนี้ เอาง่ายๆเลยเนี่ยมันเกิดการเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันก็ยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยก low ขึ้นเรื่อยๆแล้วประกอบกับ RSI เนี่ยก็เริ่มที่จะขึ้นไปนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้มีปลายอุโมงค์ที่แสงสว่างส่องอยู่นะครับผมเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรให้ลงแล้ว <laughs> เอาพูดตรงๆเลยคือมันลงจนไม่รู้จะลงยังไงแล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวกาล่าเนี่ย ถ้าสักประมาณ 0.43 อะไรเงี้ยนะผมมีกระแทกกระแทกมาบ้างเนี่ยก็รับไปบ้างก็ดีนะครับผมนะณเวลานี้เนาะส่วน EGLD นะผมมีการเขาเรียกว่ามีการ สะท้อนเส้นนะครับผมสะท้อนเส้นตรงนี้reflect ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยปุ๊บนะช่วงประมาณ 40-41 ดอลนะครับผมก็ลงไปสูงสุดต่ำสุดเลยนะครับผม38 ดอลใช่ไหมพอลงมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนี่มีการเด้งเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วประกอบกับว่าตรงเนี้ยมันเกิด divergence กันมานานพอสมควรนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ยมันน่าจะเด้งแบบค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับผมก็ตอนเนี้ยถามว่า57ดอลเนี่ยมันหลุดมาใช่ไหมมันก็ลงมา38ดอลซึ่ง38ดอลเนี่ยก็โอเค เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันลง oversold ตรงเนี้ยมาแล้วใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันก็ต้องเด้งคืนนะครับผมเพราะว่าเส้นสีเหลืองตรงของ RSI เนี่ยมันก็ลงมาจะชนแล้วอ่ะจะชนแล้วอ่ะยังไงไอเนี่ยมันต้องเด้งนะครับผมเด้งแล้วถามว่ามันมีแนวต้านอยู่ตรงไหนนะผมก็ใช้แนวต้านเดิมนะผมอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็คือช่วงประมาณ57นะผม57ดอล5 57.7อ่ะประมาณนี้นะผมก็ช่วงนี้แหละ ถ้าเกิดว่ามันหลุดพ้นนะผมก็ช่วงประมาณ64ดอลนะครับผมก็เป็นช่วงที่แนวต้านที่แข็งแรงอยู่นะครับผมนะ ประมาณนั้นอ้าวเรามาดูเพื่อนเราดีกว่านะผมคือทรอนนั่นเองนะผมซึ่งทรอนเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้นะผมมาตามนัดแล้วนะครับผมแต่ว่าเร็วกว่านัดนิดนึงนะครับผม <laughs> มารอกันเลยนะผมก็คือว่าการหลุด peg ของเจ้าตัว USDD นะครับผม USDD เนี่ยเรามาดู USDD กันก่อนดีกว่านะครับผม USDD ใช่ไหมซึ่ง USDD นะครับผมมันก็ไม่ได้หลุดมากนะครับผมก็ยังสวยอยู่นะ ยังสวยอยู่ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เอาเป็นว่าเนี่ยมันหลุดมาประมาณช่วง 0.97 แล้วมันก็เด้งกลับคืนนะใช่ป่ะอันนี้อันตรายนิดนึงนะครับผมก็มันเคยหลุดมาตรงนี้แล้วอ่ะ ไม่เห็นมัน น่าจะซีเรียสอะไรนะครับผมก็เอาเป็นว่า ตอนนี้น่าจะ panic กันพอสมควรนะครับผมกลัวแบบลูน่า ใช่ไหมคือทุกคนกลัวแบบ Luna เอาจริงๆอ่ะคือมันมีเรื่องของการ back ด้วยเงินจริงส่วนหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ผสมกับ algorithmic อะไรอย่างงี้นะผมมันก็เลยกลายเป็นว่า มันดูเหมือนว่ามัน peg กันไม่อยู่นะครับผม อันนี้เป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งแต่ว่าทอนเนี่ยมันไม่ได้มีโปรเจกต์ stable coin ตัวเดียวนะครับผมมันก็มีอีกหลายๆตัวนะครับผมTRC 20 TRC 10 อะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอการที่ว่ามันลงมาช่วงประมาณ 0.5 0.05 ใช่ไหม แถวๆนี้นะครับผมอันเนี้ย แน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะเด้งคืนนะครับผมเพราะว่ามัน oversold ด้วยถูกป่ะเด้งคืนปึ้ม คือเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้มิ้นเจ้าตัว supply เพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมดังนั้นเนี่ยราคามันก็ยังสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจบสิ้นสามเหลี่ยมตรงนี้เมื่อไหร่นะครับผมก็เจอกันนะครับผมช่วงแนวต้านตรงนี้ละกันนะให้ผมให้ระยะเวลานานนิดนึงนะผมก็ประมาณ 0.83 0.083 นะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นนี้เมื่อไหร่นะครับผมก็ 5 น่าจะได้เจอกันแล้วนะครับผม 0.33 เนี่ย 0.033 นะประมาณนี้นั่นเองนะใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าวเราวกกลับมาดู ADA กันก่อนนะครับผม ADA ของเรานะผมก็มีการฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับผมฟื้นตัวเล็กน้อยมีการทำ triple top triple bottom นะครับผมเนี่ยตรงนี้แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะรับอยู่หรือเปล่านะครับผมอันนี้คือผมเล่น future ก็เล่นขำๆเหมือนกันนะครับผมก็ ลงก็ซื้อขึ้นก็ขายตามระบบกันไปนะครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่แนวรับอยู่นั่นเองนะครับผมก็ตามฮอกกินสันนะเนาะ <laughs> ขี่อูฐขี่วัว ก็เอาเป็นว่าไอ้เจ้าชาวเนี่ยมันสบายใจแล้วนะผมเพราะว่ามีคนตายแทนมัน <laughs> อย่างลูน่าอย่างเงี้ยแล้วคนโฟกัสไปที่ลูน่ากันมากกว่านะครับผมนะแล้วก็มี butterfly effect ว่าเฮ้ยตัวอื่นแม่งจะเหมือนกับลูน่านู่นนี่นั่นเลยนะกลัวกลัวกันไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ ADA ก็ยังสภาพโอเคอยู่เนาะโอเควันนี้เราปิดท้ายด้วย Rose กันดีกว่านะครับผมซึ่ง Rose ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันหลุดเส้นสีขาวนะครับผมหลุดเส้นสีขาวตรงนี้ก็ กึ่งอนุมานได้ว่ามันน่าจะเป็นขาลงเรียบร้อยนะครับผมนะโดนลากกลับมานะครับผมแล้วก็มีการเขาเรียกว่าไงอ่ะมัน ใช้ชนเส้นนะครับผมชนเส้นตรงนี้5จบตรงไหนไม่รู้ น่าจะขึ้น1แล้วมั้ง ใช่ปะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมเอา มันหลุดลงมายาวเลยนะผมจนกระทั่งว่าเราน่าจะได้เห็นเส้นแดนสนธยากันนะผมคือเส้นนี้ ถ้าเกิดว่ามันจะลงไปจุดเริ่มต้นเลยนะผมก็จะต้องลงไปถึง 0.033 นะครับผมเนี่ยเอายังไงก็แล้วแต่นะผมถ้าเกิดว่ามันจะไหลลงนะแต่ว่าทีเนี้ย เราจะเห็นปลายอุโมงค์ปลายอุโมงค์อีกแล้วนะผมไม่เห็นไหมอันนี้ทำ lower low ถูกป่ะแต่เจ้าตัวนี้นะผมทำ high Higher low นะครับผมก็เป็นสัญญาณ divergence ตัวหนึ่งนะครับผมที่ บ่งบอกได้ว่ามันน่าจะมีการกลับตัวนะครับผมของใน time frame day นะครับผมก็อาจจะมีการแบบ ขึ้นลงไปแล้วก็มีการกระแทกเส้นสีขาวหนึ่งรอบเพื่อ test นะครับผมแล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนนะครับผมก็อันนี้ก็คือ Money Management ดีๆแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าตรงนี้มันตัดขึ้นมาเมื่อไหร่นะเราก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันสดใสขึ้นนะครับผมเนี่ยประมาณนี้โอเคก็จบกันไปสำหรับในวันนี้นะผมก็วันนี้ช้าหน่อยนิดนึงนะครับผมก็วางแผนกันดีๆนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าลงมาถึงเท่านี้เราจะทำอะไรต่อไปนะครับผมนะก็อันนี้เป็นแนวทางว่า วางแผนกันยังไงเนี่ยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ถ้าใครชอบใจมากๆเลยนะผมอยากสนับสนุนผมด้วยตัวเงินนะผมก็สามารถทำได้ผ่านกาวคริปโต /join นะครับผมก็คือ join เป็น membership นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนครับจุ๊บ